สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกแล้วนะคะ ด้วยความคิดถึงค่ะ เช้านี้ก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องเศร้าโศกที่แผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวนั้นทำให้ประชาชนที่มี การสูญเสียชีวิตจากแผ่นดินไหวนะคะ ไม่ว่าที่เมืองไทยหรือว่าที่พม่าก็น่าเห็นอกเห็นใจทั้งนั้นนะคะ เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เราต้อง มีความรู้สึกว่าช่างเป็นเรื่องที่ น่าหดหู่มากมาย ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับประเทศ ไหนๆเลยนะคะ ภัยธรรมชาติ ภัยวิบัติ น้ำ ท่วม แผ่นดินไหว ไฟป่า ที่เกิดจากการต้นไม้เสียดสีกัน แล้วก็ไฟไหม้ตามภูเขาแล้วก็ลามไปเป็นหลายหลายร้อยไร่ทำให้ สัตว์ต่างๆเนี่ยที่อยู่ในป่าเนี่ยสูญเสียชีวิต เมื่อแผ่นดินไหว ผู้ที่เป็นมนุษย์ก็สูญเสียชีวิตนะคะ ช่างน่าเห็นใจจริงๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ไม่แน่นอนค่ะ สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ประมาทแต่บางครั้งก็หลีกไม่พ้นนะคะ ไม่ว่าจะ โชคดี มากหรือ ไม่หลงเหลือความโชคดี แต่เมื่อเกิดภัยร้ายแรงแบบนี้แล้ว เศร้าสลดนะคะ เช้านี้ทุกท่านนะคะ ให้ คิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เราอย่าเศร้าโศกจนมากมายเกินไปจนทำลายสุขภาพตัวเองนะคะหมั่นดูแลตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะข่าวในแต่ละวันที่ปรากฏนะคะ เช่นพ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าแม่ ลูกแย่งสมบัติของพ่อแม่นะคะ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยพ่อแม่ให้ชีวิตเรามาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วล่ะค่ะที่มีอาการครบ 32 ประการตาหูมือดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สติปัญญานั้นเราต้อง รับเอาเอง สติปัญญานั้นเราต้องฝึกฝนเอาเองนะคะ อย่ารอ ให้คนอื่นบันดาลให้ทุกเรื่องนะคะ เมื่อพ่อแม่ไม่ให้สมบัติเนี่ยนะเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย เราก็อย่าไปเสียใจสิคะ เรามีมือเรามีเท้าเรามีสมอง เราก็หาเองซื้อเองนะคะ น้ำพักน้ำแรงหาเงินเอาเองซื้อเอาเอง ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจที่พ่อแม่ไม่ได้ให้อะไร แล้วไป ทำร้าย พ่อแม่ของตัวเอง ซึ่งมันไม่น่ามอง แถมยังหดหู่แถมยังโดนประณามอีก ดังนั้นเมื่อคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ความฉลาดย่อมไม่เท่ากันนะคะ แต่เราก็อย่าไปดูถูกคนโง่ว่าเขาโง่นะคะ มันจะเป็นบาป บาปทางวาจาบางทีบาปนั้นส่งผลมายังลูกหลานของตัวเอง เกิดมาปัญญาอ่อนนั่งน้ำลายย้อย นั่งน้ำลายยืดได้นะคะ กลายเป็นว่าโง่ 100% ดังนั้นการที่เราจะไป ดูถูกปรามาสคนอื่นว่าไอ้โง่อีโง่ไอ้โง่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยค่ะ ไม่มีใครฉลาด 100% ทุกรายหรอกค่ะ ทุกคนหรอกค่ะนะคะ แม้แต่สัตว์นะคะ สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ฉลาดทุกตัวค่ะ ดังนั้นเราอย่าไปเหยียดหยามคนที่ไม่ฉลาดและหลงตัวเองว่าฉลาดนะคะ สักวันหนึ่งคุณอาจจะกลายเป็นคนโง่โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ยุคนี้นะคะ คนมันฆ่ากันง่ายนะคะ ฆ่ากันได้หลายวิธีนะคะ แค่ความไม่พอใจกันก็ฆ่ากัน ไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันมาก แค่ไม่ถูกชะตากันก็ฆ่ากันนะคะ แค่ปาดหน้ารถกันก็ฆ่ากันนะคะ พูดจาไม่ถูกหูก็สั่งฆ่ากันนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ ให้เวลาเรียนรู้ สิ่งที่ดีที่สุดในการเกิดเป็นมนุษย์น่ะมันคืออะไร ไม่ให้เวลาในการเรียนรู้ เอาแต่จะ ชิงดีชิงเด่น อวดเก่งกัน และไม่ให้คนอื่นเก่งกว่า อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยที่ไม่ให้คนอื่นเก่งกว่าเนี่ย เพราะกลัวเสียหน้า กลัวตัวเองจะไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโต กลัวตัวเองจะไม่ได้เป็นเจ้าพ่อ กลัวตัวเองจะไม่ได้เป็นเจ้าแม่ กลัวจะได้ไม่กลัวว่า ใครจะไม่เกรงกลัว เพราะฉะนั้น ความคิดของคนสกปรกก็มักจะไม่ให้คนอื่นเก่งกว่า จะทำตัวเองทุกวิถีทาง แม้นผิดกฎหมายก็ยังทำนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ หลีกห่างให้ไกล นะคะ หลีกห่างให้ไกล ใครเจอเพื่อนเจอฝูงที่มีความคิดแบบนั้น หลีกห่างให้ไกล เป็นภัยต่อสังคม เป็นภัยต่อประชาชน เป็นภัยแม้กระทั่งกับตัวเราเองนะคะ หลีกให้ไกล จิตใจของมนุษย์นั้นถ้ามันเริ่มสกปรกแล้ว แก้ไขยากนะคะ บางคนติดคุกติดตารางแล้วมาโอ้อวดว่าไม่กลัวอะไรอีก จะถูกจับกี่ครั้งก็ไม่กลัว เพราะเคยอยู่คุกอยู่ตารางมาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ คนประเภทนี้แหละค่ะ คนประเภทนี้แหละค่ะเขาเรียกว่า เดนนรกนะคะ หรือว่าเศษมนุษย์ไร้ค่านะคะ อยู่ไปก็รกโลก ถ้าเขาเกิดอุบัติเหตุตาย ก็เห็นควรว่าเหมาะสมดีที่สุด ไม่ต้องไปรกในคุกในตารางอีกนะคะ ความเป็นคนความเป็นมนุษย์นั้น ถ้าจะเป็นคนดีมันเรื่องง่าย แต่เนื่องจากคนบางคนไม่อยากเป็นคนดี อยากเป็นคนเก่งในทางที่ผิด อยากเด่นในทางที่ผิด กลั่นแกล้งคน หวังเอาชนะคน เช่น รุมหนึ่ง 10 รุมหนึ่ง หนึ่งครอบครัว บางคนหนึ่งครอบครัวบางคน รุมคนเพียงคนเดียว โทรมหญิงเพียงคนเดียว แต่ผู้ชายตั้ง 20 คน นี่คือเศษมนุษย์ สัตว์นรกมาเกิดนะคะ ดังนั้นสังคมจึงมีแต่ความเศร้าโศก ดังนั้นสังคมจึงมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่มิจฉาชีพ ประเภทหน้าเนื้อใจเสือ คำว่ามิจฉาชีพนั้นไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่ในกลุ่มที่ยากจน มิจฉาชีพอยู่ในกลุ่มคนรวยก็มี นั่นก็หมายความว่าเขาไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักอิ่มกับคำว่าเงิน ไม่รู้จักอิ่มกับคำว่าหรูหรา หรูหราแล้วก็อยากหรูหราอีก สูงแล้วก็อยากจะสูงอีก สูง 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 ไม่มีสิ้นสุด สุดท้ายเขาเรียกว่าเขาล้มเพราะความอยากสูง อยากมี อยากเด่น อยากดังนะคะ บางคนโหยหาความดัง พยายามแซะตัวเองเข้าไปในที่ที่เขารู้จักแล้ว หรือมีชื่อเสียงแล้ว แซะเข้าไปเพื่อให้ตัวเองได้มีที่รู้จัก ช่างน่าละอายจริงๆนะคะ ช่างน่าละอายจริงๆ เรามาพูดถึงคนที่ไม่กลัวกฎหมายนะคะ คนไม่กลัวกฎหมาย กฎหมายคือข้อบังคับ ถูกต้องไหมคะ คนไม่กลัวกฎหมายและจะมีกฎหมายไว้ทำไม จริงไหมคะ ในเมื่อคนไม่กลัวกฎหมายแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไมนะคะ